มา ดูงานวันที่3หน่อย ผ่านไปแล้ว3วันครึ่ง เช้าวันที่3นะ นี่ก็กำลังจะยกหัวขึ้น เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมที่นครสวรรค์นะที่นครสวรรค์อำเภอเมืองนะ เจ้ากซีนิสสัน นะนี่ก็ทีมช่างไล่เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกอยู่ นี่นะ ก่อนยกหัวขึ้น เดี๋ยวพาไปดู วางเครื่องไปแล้ว AO9C นะเครื่องเกียร์วางเรียบร้อยแล้วนะ นี่ฮะ ดูกันเลย ได้ตามสเปคแน่นอนทุกอย่างนะครับนี่ ไม่มีมั่วนะฮะแต่ทั่วถึงแน่นอนผมนะครับ เกียร์เข้าเรียบร้อยนะ นี่ทุกอย่างได้ตามสเปคนอกทั้งหมดเจ้ากซีนิสสันนะครับ ซ่อมง่ายๆนะ ห่างๆ จุดยึดต่างๆยึดให้เหมือนรถนอกทั้งหมดนะครับนี่ดูเลยสายไฟขึ้นเหมือนกันหมดไม่มีมั่วนะครับผม สวยๆแน่นอน นี่นะ ก็บรรยากาศเช้าวันที่3ก็ผ่านไปแล้ว3วันครึ่งแล้วเนี่ยกำลังจะใส่หัวแล้วนะ ที่นครสวรรค์นะ ถังลมขึ้นเรียบร้อยตัวจานขึ้นเรียบร้อยก็วาล์วไล่ลมขึ้นเรียบร้อย คันนี้ก็5ลูกนะเป็นหัวลาก ฝั่งนู้น2ฝั่งนี้2แล้วด้านท้ายอีก1นะ5ลูกนะครับ ทุกอย่างได้ตามสเปคทั้งหมดนะช่างบอยทำนะครับ ก็ดูงานได้เลย เป็นเจ้า AO9C นะคันนี้ เดี๋ยวออกจะเริ่มรอแล้วจะรอแล้วอีกนิดเดียว นะ อีกนิดเดียวก็หล่อแล้ว นี่ดูมุมไกล แน่นๆแน่เลย จัดการให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า6วันจะเสร็จไหม นะฮะ6วันจะเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวมารอชมกัน นะครับ นี่ลูกยาง กันกระแทกก็ใส่ไปใหม่แล้วลูกนี้นี่นะ เห็นไหมฮะนี่ใส่ไปแล้วลูกเก่าอยู่นี่ ลูกเก่าไม่เหลือแตกยับเยิน นะถ้าผมทำผมเปลี่ยนให้ทุกคันนะครับ ถ้าผมทำนะเปลี่ยนให้ทุกคัน แผ่นคลัตช์ดูให้นะน้ำมันเครื่องถ่ายให้นะน้ำมันเกียร์ดูให้ กองทุกอย่างของเหลวดูให้ทั้งหมดนะครับ ดูให้ทั้งหมด นี่ บรรยากาศยามเช้าวันที่3 3วันครึ่งเนี่ยรวมทั้งวันนี้3วันครึ่งแล้ว นะจะจบแบบไหนจะจบยังไงวันนี้จะจบหรือจะกระเด้งหรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะ ก็ฝากทีมงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะครับอยากได้งานไวงานเร็วงานเนียนนะก็รับบริการทำถึง หน้าบ้านท่านนะฮะไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอำเภออะไรนะครับก็ลองโทรมาสอบถามดูได้นะเบอร์โทรก็ 093-363-7613 นะครับ รับบริการถึงที่นะคอนเซ็ปต์เดิมหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายต้นตำรับช่างบอยปทุมธานีนะครับ ต้นตำรับเลยหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายนะฮะหรือช่างบอยสายกระเด้งนะฮะก็รู้ๆกันอยู่ชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับก็ประทับใจแน่นอนนะฮะ ประทับใจแน่นอนนะครับ นะอยากได้งานไวงานเร็วนะปีหน้านะต้องแจ้งงี้นะต้องโทรอยากทำต้องโทร จองคิวนะฮะอยากทำก็ต้องจองคิวนะครับถ้าอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมาหาช่างบอยนะฮะเดี๋ยวจัดการให้นะฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม